ก่อนที่ร่างกายจะได้พักผ่อน หัวใจของเราก็ควรได้พักเช่นกัน ธรรมะก่อนนอนคือแสงไฟอ่อนๆ ที่ช่วยปลอบใจในวันที่เหนื่อยล้า ไม่ตัดสิน ไม่เร่งรัด เพียงค่อยๆ วางความกังวลที่แบกมาทั้งวัน แล้วหายใจลึกๆ ปล่อยใจให้สงบ เพื่อมอบการพักผ่อนที่แท้จริงให้กับตัวเองในค่ำคืนนี้ หมวดที่หนึ่ง วางใจจากเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ แล้วให้คืนวันนี้ผ่านไปอย่างอ่อนโยน หลายครั้งที่ความทุกข์เกิดขึ้น ไม่ใช่เพราะเหตุการณ์ร้ายแรง แต่เพราะใจของเราพยายามควบคุมทุกอย่าง ทั้งอดีตที่แก้ไขไม่ได้ และอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เมื่อถึงเวลากลางคืน ความเงียบกลับขยายเสียงความคิดให้ดังขึ้น เรื่องเล็กๆที่ผ่านไปแล้ว กลับถูกนำมาคิดซ้ำจนหัวใจเหนื่อยล้า ธรรมะข้อนี้สอนให้เรารู้จักวางก่อนนอน ไม่ใช่วางชีวิต แต่เป็นการวางภาระทางใจชั่วคราว พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า สิ่งทั้งหลายไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครอย่างแท้จริง แม้แต่ร่างกายและความรู้สึกของเราเอง เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ใจก็เริ่มผ่อนคลาย เพราะไม่ต้องโทษตัวเองกับเรื่องที่เกินกำลัง วันนี้เราอาจทำได้ไม่ดีพอ อาจพูดผิด อาจตัดสินใจพลาด แต่นั่นไม่ได้แปลว่าเราไร้ค่า มันเป็นเพียงธรรมดาของมนุษย์ที่กำลังเรียนรู้ ก่อนนอน ลองบอกตัวเองเบาๆว่า เรื่องใดที่แก้ไขไม่ได้ในคืนนี้ ขอวางไว้ก่อน ไม่ต้องผลักไส แค่พักมันไว้เหมือนวางของหนักลงข้างเตียง ใจจะค่อยๆเบาขึ้น เมื่อใจเบา ร่างกายก็พร้อมจะพักผ่อน การวางใจไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือรู้เวลาว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาคิด ไม่ใช่เวลาต่อสู้ แต่เป็นเวลาฟื้นพลัง พรุ่งนี้เมื่อแสงเช้ามา เราค่อยกลับไปจัดการด้วยใจที่สดใหม่กว่าเดิม ถ้าความคิดยังวน ลองหายใจช้าๆ นับลมหายใจเข้าออก แล้วยอมรับว่าตอนนี้เรากำลังเหนื่อย ความเหนื่อยไม่ใช่ความผิด ธรรมะก่อนนอนจึงไม่สอนให้เข้มแข็งตลอดเวลา แต่สอนให้ใจอ่อนโยนกับตัวเองบ้าง เพราะคนที่พักเป็นย่อมมีแรงก้าวต่อไปได้ไกลกว่าเดิม คืนนี้ไม่ต้องเป็นคนเก่ง ไม่ต้องเป็นคนเข้มแข็ง แค่เป็นคนที่ยอมให้ตัวเองพักก็เพียงพอแล้ว หมวดที่สอง ให้อภัยตัวเอง ปล่อยใจจากความผิดพลาด แล้วนอนอย่างเบาสบาย หนึ่งในเหตุผลที่ทำให้คนหลับยาก คือการตำหนิตัวเองซ้ำๆ ใจย้อนกลับไปทบทวนคำพูด การกระทำ หรือโอกาสที่พลาดไป แล้วถามตัวเองไม่รู้จบว่าทำไมวันนั้นไม่ทำให้ดีกว่านี้ ธรรมะข้อนี้ชวนให้เราให้อภัยตัวเองก่อนนอน เพราะการแบกความผิดพลาดไว้ข้ามคืน คือการลงโทษใจโดยไม่จำเป็น พระพุทธศาสนาสอนว่า ทุกคนล้วนเคยพลาด ไม่มีใครเดินบนทางชีวิตโดยไม่สะดุด ความผิดพลาดไม่ใช่ตราบาป แต่คือบทเรียน เมื่อเรียนรู้แล้วควรปล่อยให้บทเรียนอยู่ในสมอง ไม่ใช่ทับถมอยู่ในหัวใจ การให้อภัยตัวเองไม่ใช่การแก้ตัว แต่คือการยอมรับความจริงว่า ตอนนั้นเราทำดีที่สุดแล้ว เท่าที่สติและกำลังใจในเวลานั้นจะทำได้ หากย้อนเวลากลับไปด้วยสภาพใจแบบเดิม เราก็อาจตัดสินใจเหมือนเดิม ก่อนนอน ลองพูดกับตัวเองในใจว่า ฉันยอมรับความไม่สมบูรณ์ของตัวเอง ประโยคสั้นๆนี้ช่วยคลายปมในใจได้มากกว่าที่คิด เพราะมันทำให้ใจหยุดต่อสู้กับอดีต เมื่อใจไม่ต่อสู้ ร่างกายก็ไม่ตึงเครียด หลายคนไม่รู้ว่าอาการนอนไม่หลับไม่ได้มาจากร่างกายอย่างเดียว แต่มาจากใจที่ไม่ยอมพัก เมื่อเราอภัยตัวเอง ใจจะรู้สึกปลอดภัย ไม่ต้องคอยป้องกันตัวเองจากความรู้สึกผิด ธรรมะก่อนนอนจึงไม่สอนให้เราดีขึ้นในทันที แต่สอนให้ใจอ่อนลงก่อน แล้วความดีงามจะค่อยๆเติบโตเอง คืนนี้ขอให้คุณวางมือจากการตัดสินตัวเอง แล้วโอบใจตัวเองเหมือนเพื่อนที่เข้าใจ บอกตัวเองว่า พรุ่งนี้ค่อยเริ่มใหม่ วันนี้พอแล้ว เพียงเท่านี้การหลับก็จะค่อยๆมาเยือนอย่างอ่อนโยน
หมวดที่สาม ใจสงบเมื่อรู้ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ความกังวลจำนวนมากเกิดจากความกลัวว่าสิ่งต่างๆจะอยู่อย่างนี้ตลอดไป กลัวว่าความทุกข์จะไม่จบ แต่ธรรมะสอนให้เห็นความจริงว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง ความรู้สึกหนักใจในวันนี้ก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดชีวิต พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องความไม่เที่ยง เพื่อปลอบใจมนุษย์ ไม่ใช่เพื่อทำให้สิ้นหวัง เมื่อรู้ว่าไม่มีอะไรคงอยู่ ความทุกข์ก็ไม่ใช่เรื่องถาวร ความเหนื่อย ความเสียใจ ความสับสน ล้วนเป็นเพียงสภาพชั่วคราว ก่อนนอน ลองมองความคิดเหมือนเมฆบนท้องฟ้า เมฆมาแล้วก็ไป เราไม่จำเป็นต้องไล่ ไม่ต้องจับ แค่เฝ้ามองอย่างสงบ เมื่อไม่เข้าไปยึด ความคิดก็จะค่อยๆจางหาย ใจที่เข้าใจความไม่เที่ยง จะไม่รีบร้อนแก้ทุกอย่างในคืนเดียว จะไม่กดดันตัวเองให้ต้องหาคำตอบทันที เพราะรู้ว่าชีวิตยังมีวันพรุ่งนี้ ธรรมะข้อนี้ช่วยให้ใจยอมรับการพักได้อย่างเต็มที่ เมื่อรู้ว่าทุกอย่างยังเปลี่ยนแปลงได้ เราก็ไม่จำเป็นต้องเฝ้ายามทั้งคืน คืนนี้ขอให้คุณอนุญาตให้ใจได้สงบ แม้ยังมีคำถามค้างอยู่บ้างก็ไม่เป็นไร แค่หลับให้ดี นั่นคือของขวัญที่ดีที่สุดที่คุณมอบให้ตัวเองได้ในตอนนี้ เมื่อหลับอย่างสบาย ใจจะฟื้นพลัง และพรุ่งนี้จะมองโลกด้วยสายตาที่อ่อนโยนขึ้นเอง หมวดที่สี่ เหนื่อยได้ ท้อได้ แต่ไม่ต้องตัดสินตัวเอง ในบางคืนความเหนื่อยไม่ได้มาจากงานหนัก แต่มาจากการพยายามเข้มแข็งตลอดทั้งวัน เราพยายามยิ้ม พยายามอดทน พยายามไม่บ่น ทั้งที่ใจลึกๆ อยากพัก ธรรมะก่อนนอนข้อนี้ไม่ได้สอนให้ฝืน แต่สอนให้ยอมรับความเหนื่อยอย่างอ่อนโยน พระพุทธศาสนาไม่เคยบอกว่ามนุษย์ต้องเข้มแข็งตลอดเวลา ตรงกันข้าม ธรรมะสอนให้รู้จักทุกข์ เพื่อจะได้ดูแลใจตนเองได้ถูกทาง ความเหนื่อยไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นสัญญาณว่าร่างกายและใจต้องการการดูแล หลายคนตำหนิตัวเองว่า แค่นี้ทำไมถึงท้อ แต่การเปรียบเทียบใจตัวเองกับคนอื่น คือภาระที่ไม่จำเป็น ใจของแต่ละคนมีต้นทุนไม่เท่ากัน มีบาดแผลไม่เหมือนกัน และผ่านเรื่องราวมาไม่เท่ากัน ก่อนนอน ลองบอกตัวเองว่า วันนี้ฉันเหนื่อยจริงๆ เพียงยอมรับใจจะคลายทันที ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องแก้ตัว ความอ่อนโยนต่อตัวเองคือยารักษาใจที่ดีที่สุดในยามค่ำคืน เมื่อเราไม่ต่อว่าตัวเอง ใจจะไม่ต้องป้องกัน ไม่ต้องเกร็ง ความคิดจะค่อยๆเบาลง กล้ามเนื้อจะผ่อนคลาย การหลับจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ธรรมะข้อนี้เตือนให้รู้ว่า เราไม่จำเป็นต้องเป็นคนเก่งทุกวัน บางวันแค่ประคองตัวเองผ่านไปได้ ก็ถือว่าเก่งมากแล้ว คืนนี้ขอให้คุณพักในแบบที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใคร ไม่ต้องพิสูจน์แม้แต่กับตัวเอง แค่ห่มผ้า หลับตา แล้วให้ความเหนื่อยได้พักอย่างสมศักดิ์ศรีของมัน
หมวดที่ห้า คืนนี้ไม่ต้องคิดไกล แค่พอใจที่ยังหายใจอยู่ ความกังวลจำนวนมากเกิดจากการคิดล่วงหน้าไกลเกินไป คิดถึงสิ่งที่ยังไม่เกิด คิดถึงผลลัพธ์ที่ยังไม่มาถึง ใจจึงไม่เคยได้อยู่กับปัจจุบัน ธรรมะก่อนนอนข้อนี้ สอนให้ใจกลับมาอยู่กับลมหายใจ พระพุทธเจ้าทรงสอนการระลึกรู้ลมหายใจ ไม่ใช่เพื่อให้เก่งสมาธิ แต่เพื่อให้ใจมีที่พัก เมื่อใจกลับมาอยู่กับลมหายใจ ความคิดฟุ้งจะค่อยๆเบาลงเอง ก่อนนอน ลองวางทุกแผน ทุกความคาดหวังไว้ชั่วคราว ไม่ต้องคิดว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ไม่ต้องตัดสินว่าวันนี้ดีหรือร้าย แค่รู้ว่า ตอนนี้เรายังหายใจอยู่ แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว ลมหายใจเข้าคือการรับ ลมหายใจออกคือการปล่อย หากทำเช่นนี้ช้าๆ ใจจะเริ่มเชื่อมั่นว่า ไม่จำเป็นต้องควบคุมทุกอย่าง ชีวิตยังดำเนินไปได้ด้วยตัวของมันเอง ธรรมะข้อนี้ช่วยปลอบใจคนที่แบกโลกไว้บนบ่าว่า แท้จริงแล้ว เราไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบทุกอย่างพร้อมกัน โดยเฉพาะในเวลากลางคืน คืนนี้ขอให้คุณอนุญาตให้ใจได้เล็กลง เหลือแค่ร่างกายที่กำลังพักผ่อน เหลือแค่ลมหายใจที่เข้าออกอย่างสม่ำเสมอ เมื่อใจไม่คิดไกล การหลับก็ไม่ใช่เรื่องยาก เพราะการหลับคือการไว้วางใจชีวิตอย่างหนึ่ง ขอให้ค่ำคืนนี้ เป็นคืนที่ใจได้วางโลกลง และพักอย่างแท้จริง หมวดที่ หก ใจที่ไม่เร่งตัวเองจะพักได้ลึกกว่า หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้คนหลับไม่สนิท คือใจที่ยังเร่ง แม้ร่างกายจะหยุดแล้ว แต่ใจยังคอยสั่งตัวเองให้คิด ให้แก้ ให้เตรียมพร้อมตลอดเวลา ธรรมะก่อนนอนข้อนี้ เตือนว่าเวลาพักไม่ใช่เวลาพัฒนา ไม่ใช่เวลาตัดสินใจ แต่เป็นเวลาที่ใจควรหยุดวิ่ง พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องทางสายกลาง ไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไป ใจที่เร่งตัวเองมากเกิน จะคล้ายสายพิณที่ขึงแน่น ย่อมไม่ให้เสียงไพเราะ เช่นเดียวกับใจที่ยอมไม่พัก ย่อมไม่ให้พลังชีวิตที่สมดุล ก่อนนอน ลองสังเกตใจตัวเองว่ายังเร่งอยู่หรือไม่ ยังตั้งเป้าว่าพรุ่งนี้ต้องเป็นอย่างไรบ้าง ถ้ามีเพียงรับรู้ไม่ต้องตำหนิ แล้วค่อยๆบอกใจว่า ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องรีบ เมื่อใจไม่เร่ง ร่างกายจะค่อยๆคคลาย ความตึงของไหล่ ลำคอ และหน้าผากจะเบาลง ลมหายใจจะยาวขึ้นโดยไม่ต้องบังคับ การหลับจะไม่ใช่เรื่องที่ต้องพยายาม แต่จะเกิดขึ้นเอง ธรรมะข้อนี้สอนให้เราเลิกใช้ใจเหมือนเครื่องมือ และเริ่มดูแลใจเหมือนเพื่อน คืนนี้ไม่ต้องทำให้ใจดีขึ้น ไม่ต้องแก้ไขอะไร แค่ไม่เร่งก็เพียงพอแล้ว ใจที่ไม่ถูกเร่งจะค่อยๆจมลงสู่ความสงบ เหมือนใบไม้ที่ร่วงลงสู่ผิวน้ำอย่างอ่อนโยน
หมวดที่ เจ็ด พักใจในความเมตตา และปล่อยคืนให้ทำหน้าที่ของมัน ก่อนนอนเป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่สุดในการเติมเมตตาให้ใจ ไม่ใช่เมตตาเพื่อใครเป็นพิเศษ แต่เพื่อใจของตัวเอง ธรรมะข้อนี้ชวนให้เราพักในความปรารถนาดีอย่างเรียบง่าย พระพุทธศาสนาสอนเรื่องเมตตา ไม่ใช่เพื่อให้เป็นคนดีในสายตาใคร แต่เพื่อให้ใจไม่แข็งกระด้างกับตัวเองและโลก เมื่อใจอ่อน ความกังวลจะเบาลงเอง ก่อนนอนลองกล่าวในใจช้าๆว่า ขอให้ฉันปลอดภัย ขอให้ฉันผ่อนคลาย ขอให้ฉันหลับอย่างสบาย ไม่ต้องรู้สึกอะไรเป็นพิเศษ แค่กล่าวด้วยความตั้งใจพอ เมตตาไม่ต้องมีอารมณ์นำ แค่มีความจริงใจ ใจก็จะค่อยๆอุ่นขึ้น เมื่อใจอบอุ่น ความกลัวจะลดลง ความระแวงจะเบาลง คืนนี้จึงไม่จำเป็นต้องป้องกันตัวเองจากความคิดใดๆ เพราะใจอยู่ในที่ปลอดภัยแล้ว ธรรมะข้อนี้ไม่ได้สอนให้คิดบวก แต่สอนให้ใจไม่ทำร้ายตัวเอง เมตตาเป็นเหมือนผ้าห่มบางๆ ที่คลุมใจไว้ในคืนที่อากาศเย็น เมื่อใจได้รับความเมตตาอย่างเพียงพอ การหลับจะเป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่ต้องขอ ไม่ต้องบังคับ คืนนี้ขอให้คุณมอบความปรารถนาดีให้ตัวเอง แล้วปล่อยให้คืนทำหน้าที่ของมัน พักผ่อน ฟื้นฟู แล้วโอบใจคุณไว้จนถึงเช้า บทสรุปรวมปิดท้ายก่อนหลับ พร้อมคำอวยพร เมื่อวันหนึ่งผ่านไป ไม่ว่าจะหนักหรือเบา สิ่งที่ควรได้รับก่อนหลับ ไม่ใช่คำตัดสิน แต่คือการพักใจ ขอให้ทุกท่านค่อยๆ วางเรื่องราวของวันนี้ลงอย่างอ่อนโยน ไม่ต้องคิดต่อ ไม่ต้องแบกต่อ เพราะคืนนี้ใจของท่านสมควรได้พักแล้ว ขอให้ทุกความเหนื่อย ความกังวล และความคิดที่ยังค้างอยู่ ค่อยๆ คลายตัวไปพร้อมกับลมหายใจยาวๆ ร่างกายได้พัก ใจก็ได้พัก ความสงบไม่ต้องแสวงหา แค่ยอมให้มันเกิดขึ้น ขออำนาจแห่งความดี ความเมตตา และความตั้งใจอันบริสุทธิ์ที่ทุกท่านมีอยู่แล้ว คุ้มครองให้ค่ำคืนนี้เป็นคืนแห่งความปลอดภัย หลับอย่างสบาย ไม่ฝันร้าย ตื่นขึ้นมาพร้อมพลังใจที่อ่อนโยน และเข้มแข็งในเวลาเดียวกัน ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่เบากว่าเดิม แม้ยังมีเรื่องต้องเผชิญ แต่หัวใจจะไม่โดดเดี่ยว ขอให้ทุกท่านมีสติ มีความหวัง และมีความเมตตาต่อตัวเองมากขึ้นในทุกๆวัน ขอให้หลับอย่างสงบ ขอให้ใจเป็นสุข ขอให้ทุกท่านปลอดภัยในราตรีนี้ สาธุ มูล